ดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับตัวของคู่ไอซ์เบิร์นนะครับว่า damage ของมันนะครับแรงแค่ไหนทำงานยังไงนะครับเห็นหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาถามนะครับผมก็อยากทำคลิปแบบละเอียดนะเพราะว่าพยายามไปหาใน YouTube แล้วนะครับว่า มันทำงานยังไงเพิ่มเติมมีคนสอนไหมนะครับก็มีแหละนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนพอนะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับไอซ์เบิร์นนะครับสังเกตนะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับก็สามารถตีติดสถานะแช่แข็งได้นะครับผมเจาะเข้าอีก 15% ครับ damage auto บวก 9% ตรงนี้ฮะ MATK นะครับเพิ่ม 150 ของ cri นะครับยิ่งเราอัพ cri เยอะนะครับ MATK เราก็จะได้เพิ่มด้วยนั่นเองนะครับถามว่าทำไมเขาเพิ่มมาให้เรานะครับเพราะว่าตัว damage ที่เป็นตัวเจาะน้ำแข็งนะครับของตัวไอซ์เบิร์นนะครับเรียกว่าระเบิดเวทเนาะ มันจะมีความแรงนะครับบวกอีก 15% นะครับตามตัวของ MATK นะครับหรือ damage เวทของเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ผมลงซาโล350 ให้ดูนะครับว่า แรงขนาดไหนนะครับ นี่เดี๋ยวขอ buff ก่อนนะครับ buff ไปเลยฮะ ลงซาโล400 ไม่ไหวฮะ400 แรงเกินนะครับขอ350 พอ นะครับ เราเป็นโค้ดไฮบริดนะฮะโซโล่บอสใหญ่ๆยากนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตีไปเรื่อยฮะ ให้มันออก damage เยอะๆฮะเดี๋ยวมาดู damage เวทให้ทีหลังนะครับ ผมลืม buff rush หรือเปล่า ลืม buff rush จริงด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรตีตายอยู่ดีฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูความเร็วอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะนี่ครับ ระเบิดเวทนะครับ270,000 100,000 160,000นะครับคือต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะทำให้เขาเนี่ยติดตัวของระเบิดเวทเนี่ยไม่ใช่ว่า แรงๆนะ ตัว MATK อย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะว่า อันเนี้ยเขาบวกแค่ 15% นะครับจากตัวของ damage เวทนะครับบวกจริงๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวของ ATK ต้นนะครับ ATK ต้นเนี่ย85นะครับทุกคนนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาที่ เราอัพอ่ะกดผิด ตื่นเช้าไปหน่อยฮะ อัพคลินะครับอัพคลิมาเยอะๆเนี่ยนะครับตัวของ การติดของ ระเบิดเวทนะครับก็จะเยอะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันอิงตามค่า Spell Burst นะครับแล้วทุกคนก็จะมาต้องดูตรงนี้อีกนะครับว่า Spell Burst เนี่ยเราหาได้จากการที่นี่ฮะติดดาวเวทบ้าคลั่งนะครับติดลิต้านะครับผม นะฮะอันนี้15นะครับบวกดาวเวทอีก5เป็น20นะครับ แล้วก็ตัวของ หินเนาะเราก็ใช้เป็นSpell Burst นะครับเพิ่มอีก10นะครับ2ก้อนก็20อันนั้นบวกอันที่แล้วก็เป็น40อะเนาะนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นบอลอีกนะครับ ก็กลายเป็น 60% นะครับ เราเนี่ยอยากให้ติดน้ำแข็งช็อตบ่อยๆแรงๆนะครับอันนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ ผม test ให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมกด rush เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการตีอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเทียบกับ 3 เท่าให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่ามันแรงจริงๆ อาจจะพูดผิดๆถูกๆนะครับ เสียงแปลกๆนิดนึง เพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ย ให้ทุกคน ดูคลิปไวๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะหายคิดถึงกันก่อน เอาเปลี่ยนเซต buff ก่อนฮะ อันไหนที่ buff นานสุดก็ buff อันนั้นก่อนนะครับ buff ไปเลยฮะ buff rush ด้วยฮะ ไปเลยฮะ ดูความเร็วฮะ อันนี้ต้องบอกนะ อยู่ที่ดวงด้วยนะ บางทีแบบ แรงกว่าก็จริงฮะ แต่ไม่ติดเลยก็มี นะฮะ นี่จบแล้วนะครับ ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดู damage ก่อนว่า damage เขายาวแค่ไหน นี่ครับ แตกทีนึงเนี่ยเปี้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 ยเลยนะครับ เขาแทงแบบว่า damage นะฮะ300,000เห็นไหมระเบิด โอ้โห แรงจัด นะครับอ่ะเดี๋ยวสลับเป็นแบบภาพวายุให้ดูนะครับ หรือว่า damage 3เท่านะครับ ที่เป็น อีกเซตหนึ่งนะครับถุงมือหมาปีศาจนะ ออเดอร์ฮะ เอาแบบแรงๆไปเลยนะครับผ้าพันคอวายุฮะATK เพิ่มทำ AGI ฮะ แรงแค่ไหนก็นี่ฮะ status ATK บวก 12,000 นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นเหมือนเดิมฮะ ก็คือแหวนเที่ยวสูญเสียวิญญาณฮะ เพราะว่าเราจะยืนซดเลย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปก็ buff เหมือนเดิมฮะ นี่คือ ATK เขาเยอะมากนะครับ เดี๋ยว buff เหมือนเดิมฮะ เอาให้เท่ากัน buff ไปเลย ตีแล้ว เนี่ยมันจะมีจังหวะหน่วงนิดนึง นี่ฮะ เห็นไหม3เท่า ไม่ตายฮะ ตายแล้ว เดี๋ยวตีใหม่ฮะ เดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าลำเอียงฮะ เอาใหม่เลย อาจจะไม่เห็นภาพฮะ แต่เวลาตีพวกแบบเนฮัวหรือว่าตีพวกที่มันเลือดเยอะๆ ตีนานๆอะไรเงี้ยฮะ ตัวของไอเบิร์นเนี่ยทำเวลาได้เร็วกว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมลืม buff ฮะ มาเลย ตีเลยฮะ กดยาฟาด อาจจะด้วยหินด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราใส่เป็นหิน auto skill นะครับเยอะๆนะครับแต่จริงๆพวกปันดี้พวกบอลเนี่ยก็มี auto skill แหละนะครับ ถ้าเราใส่หินเขาด้วยตรงเนี่ยอาจจะแรงเหมือนกันนะครับ อาจจะเร็วเหมือนกัน นะครับแต่ว่า ก็ต้องบอกตามตรงว่า damage ที่เพิ่มมาแม้จะเป็น1ขีดนะครับก็ถือว่าแรงกว่าอยู่ดีเห็นไหม 90,000 มันไม่มีแบบมาทรงสับ อันนี้เป็น Shield Break อะ 300,000 นะครับ แต่ว่านั้นคือเราทิมเป็นจิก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 นะครับระเบิดเวทมันก็จะมี damage ที่มากกว่านะครับผมอันนี้100,000นะครับ เลื่อนไปถึงระเบิดเวทไหม ไม่ถึงอ่ะ นะฮะ สรุปง่ายๆฮะก็คือตัวของ Frostburn นะครับไม่ใช่ตัวของ Ice Burn นะครับ การที่เรามีระเบิดเวทเข้ามาเพิ่มเนี่ย มันก็ทำให้ damage เราเนี่ยมันมีแถวเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าใครอยากจะแรงนะครับก็แนะนำเหมือนเดิมว่าอัพ Strength AGI Ki นะครับให้แบบตันไปเลยนะครับส่วน Int เนี่ย นะครับก็อยากให้อัพอยู่ในจุดที่ เราได้ใช้จักระนะครับเนี่ยได้ใช้จักระหรือว่าอัพเพื่อให้สำหรับ เรียกว่าไงดีถ้าเป็นสายโพแทสเนาะเขาก็จะอัพเต็มแต่ว่าโพแทสส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่น Ice Burn หรอกนะครับเขาไปเล่น Serious 8 มากกว่านะครับสำหรับเหวี่ยง GO นะครับก็อัพในจุดที่พอเหมาะนะครับเพื่อให้ระเบิด เวทของเรานะครับมีความรุนแรงมากพอนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะ มาสอนเพิ่มด้วยนะครับว่า ถ้าเราเหวี่ยงนะครับ GO ใส่ซาโลนะครับ จริงๆผมอยากเปลี่ยนชุดเป็นดราก้อนมูนมากเลยนะฮะ ชุดของไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ บางนะครับแล้วก็มานาน้อยนะครับ เวลาที่เราเหวี่ยง GO เนี่ย เหวี่ยงแบบไม่มีคนบ้าฮะเหวี่ยงไปเลย นะฮะ ต้องตีดูดเลือดด้วย แล้วกลับไปเหวี่ยงใหม่ฮะ ไม่ค่อยติดนะฮะทุกคน อันนี้แถมฮะ GO นี่เป็นอะไรที่ยืนคนเดียวยากฮะ แต่ก็ตุย นะครับ หาจังหวะซดบอสนี่ยากมากถ้าบอสมีสถานะนะครับ 300,000 <laughs> ไม่ติดเลย ทุกคนปกตินี่เหวี่ยงกันเป็นล้านนะแต่ว่าเจอสถานะบอสเข้าไปก็นั่นแหละฮะเหวี่ยงไม่ค่อยเข้า นะครับ ไฮบริดอย่างเรานี่เล่นค่อนข้างยากฮะถ้าเราเอาแบบว่า status ตรงนี้ไปเพิ่มในเลือดได้นะครับเราก็จะตีบอสง่าย นะครับอ่ะ แล้วก็ผมจะสอนนะครับเอาจริงๆแล้วสอนจริงนะครับเกี่ยวกับการตั้งเซตพวกนี้นะครับว่าทำไงให้มันไวนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยผมไปหาคลิปเนี่ยไม่ค่อยมีคนสอนกันนะครับ ก็ถ้าเราจะตั้งนะทุกคนให้เราเนี่ยตั้ง shortcut ก่อน นะครับ จะออกจากระบบซะแล้ว เป็นการ ตั้งค่า shortcut นะครับ แล้วก็ตั้งค่ามาสักอันหนึ่งที่เป็นคำว่าคำใช้บ่อย นะครับ เดี๋ยวนะฮะ คำใช้บ่อยนี่เมนูนี้เลยนะครับ กดเข้ามาปั๊บ เห็นไหมทุกคน มันจะมีสล็อตนะครับ เนี่ยสล็อตที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนใหญ่อะเวลากดแล้วบางทีชุดมันชอบเปลี่ยนกาชาชอบเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็จะ มาให้ดูตรงนี้นะ เวลาที่เราอยากแก้ไขนะครับ ใส่สล็อตเข้าไปเนี่ย กดแก้ไขได้เลยปึ๊บ เราโหลดอุปกรณ์เข้ามา สังเกตตรงโค้ดฮะ เราจะ อันนี้ฉบับ ผมไม่รู้นะว่าคนรู้เยอะหรือเปล่า แต่ว่า ผมเนี่ยไปหาคลิปมาแล้วผมทำไม่เป็นจนผมต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองฮะจนทำเป็นนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยลบโค้ดตรงนี้นะครับ ลบโค้ดเพื่ออะไรนะครับ ลบโค้ดเพื่อว่าไม่ให้ชุดเรามันเปลี่ยนนั่นเองนะครับ เพราะว่าโค้ดอ่ะมันใส่เต็มไม่ได้ฮะ ช่องมันไม่พอ นะครับ ถ้าเราลบโค้ดตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย เวลาสลับของสลับเซตนะครับ ชุดเราจะไม่เปลี่ยน นั่นเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่ตั้งชื่อ นะครับ เวลาเราใส่พวกนี้เสร็จ นะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นให้เรานะทุกคน เราจะต้องมาตั้งค่า shortcut อีกรอบหนึ่งนะครับ กด shortcut เลยนะครับ แล้วก็กด สมมติช่องนี้เป็นช่องว่างแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะเอา เมนูเหมือนเดิมฮะ คำใช้บ่อยนะครับ คำใช้บ่อยนี่ นะครับ เห็นไหม ตั้งไว้ นะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนของเปลี่ยนเซตนะครับ เราก็กดได้เลย นะครับ มันเสี้ยวเดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะอาจจะยังไม่รู้นะครับ อาจจะดูว่ามันเยอะอะไรอย่างนี้เล่นเซตเดียวไม่สับของ นะครับ แต่ว่า เชื่อเลยครับว่าถ้าสับเป็นเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากนะครับทำให้เราสะดวกในหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นสะดวกการไล่การ buff นะครับ หรือว่าการที่เราจะหลบ บอสนะในช่วงจังหวะสำคัญนะครับ เนี่ยสลับมาเป็นแบบเซตดิสอะไรเงี้ยจะได้ไม่ตายนั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยนะครับ หรือว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับทุกคน